องค์หญิงจอมแผนการ ตอนที่ 10 เป้ยเหมิงกับหมิ่นโหรวเดินอยู่บนถนนที่มีผู้คนสัญจรไปมา เป้าหมายคือท่าเรือเฉาหยางเหมิน จะไปเจียงหนาน เดินทางทางน้ำจากเฉาหยางเหมินจึงจะถึงเร็วที่สุด เป้ยเหมิงลากนางหลบรถขนเสบียง ต้องนั่งเรือหรือ ข้าโตมาจนป่านนี้ยังไม่เคยนั่งเรือเลยสักครั้ง หมิ่นโหรวเห็นที่ท่าเรือมีเรือผ่านไปมามากมาย บรรยากาศคึกคักจอแจ ทำให้รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันที ข้างเป้ยเหมิงไม่ได้รู้สึกมีความสุขอย่างนาง เขากำลังล้อเล่นกับชีวิตของตนอยู่ เป้ยเหมิง ท่านรู้สึกหรือไม่ว่าคนที่เดินผ่านไปมามองเราอยู่ตลอดเวลา หมิ่นโหรวถามอย่างสงสัย อันที่จริงเป้ยเหมิงพบสาเหตุนานแล้ว ตลอดทางจะมีคนมองพวกเขาด้วยสายตาแปลกประหลาด เขามองดูตัวเองแล้วมองหมิ่นโหรวก็รู้ว่าสาเหตุเกิดจากที่ใด ชุดขันทีของท่านสะดุดตาเกินไป ขันทีในวังหลวงมาเดินอยู่กลางถนนหนทางเช่นนี้ ย่อมกลายเป็นจุดสนใจของผู้คน ท่านต้องรีบเปลี่ยนชุดโดยเร็วที่สุด มิฉะนั้นจะทิ้งร่องรอยให้คนตามตัวได้ เขารีบมองหาร้านเสื้อผ้าข้างถนน แล้วลากตัวนางเข้าไป นายท่านเลือกชุดหรือขอรับ เถ้าแก่รีบออกมาต้อนรับ เป้ยเหมิงไม่ได้ใส่ใจ จัดการเลือกชุดแพรยาวสีเขียวเข้มมาชุดหนึ่ง คว้าได้หมวกแพรดำใบหนึ่งก็สั่งให้คิดบัญชีทันที นายท่านรวมแล้ว1 ตำลึง จ่ายเงิน เป้ยเหมิงหันศีรษะไปทางหมิ่นโหรว ท่านเลือกชุดนี้ให้ข้าหรือ นางกระพริบตาถามอย่างประหลาดใจ แน่นอน เขาตอบอย่างเห็นเป็นธรรมดา บอกก่อนนะ ข้าไม่มีเงินติดตัวเลยแม้แต่น้อย ท่านมีเงินหรือไม่ มี แต่ว่า นางย่นจมูกอย่างรังเกียจ สีมันน่าเกลียดจะตายไป ข้าไม่ชอบ ข้าเลือกเองได้หรือไม่ องค์ หมิ่นโหรวนางรีบเอ่ยเตือน หมิ่นโหรวเขาถอนใจ พวกเราต้องรีบไปจากนี่ ไม่มีเวลาให้ท่านเลือกมากมาย ยิ่งเลือกสีที่ไม่สะดุดตาก็ยิ่งดี เข้าใจหรือไม่ หมิ่นโหรวขมวดคิ้วมองเขาครู่หนึ่ง จากนั้นก็พยักหน้าอย่างจนปัญญา นึกในใจว่ารอให้ออกจากเมืองหลวงก่อนค่อยว่ากัน ได้ยินมาว่าแพรพรรณทางเจียงหนานขึ้นชื่อลือชา ถึงตอนนั้นจะแต่งอย่างไรก็ย่อมได้ มีที่เปลี่ยนชุดหรือไม่ นางเหลียวซ้ายแลขวา มีขอรับ ข้างๆมีห้องที่กั้นไว้ เข้าไปเปลี่ยนชุดข้างในได้ เถ้าแก่รีบตอบ หมิ่นโหรวหยิบชุดและหมวกที่เลือกเดินเข้าไปเปลี่ยนเรียบร้อย พอออกมาก็เอาชุดและหมวกขันทีวางไว้ตรงหน้าเถ้าแก่ พร้อมด้วยไข่มุกตะวันออกเม็ดหนึ่ง ไข่มุกเม็ดนี้พอเป็นค่าเสื้อผ้าหรือไม่ เถ้าแก่หยิบไข่มุกเม็ดใหญ่ขึ้นมาพิจารณา ดวงตาแทบทะลักออกจากเบ้า คุณชาย ไข่มุกเม็ดนี้ซื้อร้านข้าได้ทั้งร้าน ข้าไม่มีเงินทอนมากมายขนาดนั้นหรอก อ๋อ พอจ่ายก็ใช้ได้แล้ว เสื้อผ้าชุดนั้นช่วยโยนทิ้งให้ข้าก็แล้วกัน หมิ่นโหรวจับหมวกแล้วเดินออกไปข้างนอกอย่างไม่ใส่ใจ เป้ยเหมิงเลิกคิ้วสูง เห็นเถ้าแก่ผู้นั้นตะลึงก็เข้าไปใกล้และยื่นมือไปข้างหน้า น้องชายข้าล้อท่านเล่น ท่านมีเงินเท่าไรก็ทอนข้ามาให้หมด เราสองพี่น้องรีบเดินทาง ไม่พอก็ไม่เป็นไร ได้ได้ เถ้าแก่รีบเปิดลิ้นชักกวาดเศษเงินทั้งหมดส่งให้เป้ยเหมิง เป้ยเหมิงรับเงินแล้วเก็บไว้ที่เอว หันกายกลับแล้วพาหมิ่นโหรวเดินออกไป ท่านอย่าได้กังวล ข้าเอาไข่มุกตะวันออกติดตัวมา10 เม็ด และยังมีเครื่องประดับอีกนิดหน่อย คงจะพอให้เราใช้แน่ หมิ่นโหรวเดินไปพลางพูดเอาหน้ากับเขาไปพลาง องค์หญิงท่านไม่รู้ถึงความทุกข์ยากของชีวิต เขาก้มลงมองนาง อย่าเรียกข้าว่าองค์หญิงอีก เมื่อครู่ท่านเรียกข้าว่าน้องชายไม่ใช่หรือ หมิ่นโหรวหัวเราะพรืด กล่าวอย่างร่าเริงและไม่ใส่ใจสิ่งใด ต่อไปนี้ข้าจะเรียกท่านว่าพี่ใหญ่ก็แล้วกัน ส่วนท่านก็เรียกชื่อข้าตรงๆ แต่ว่าชื่อหมิ่นโหรวนี่ฟังอย่างไรก็ไม่เหมือนชื่อผู้ชาย เป้ยเหมิง ท่านช่วยเปลี่ยนชื่อให้ข้าหน่อยได้หรือไม่ เอาชื่อผู้ชายจะได้ฟังดูสมจริงหน่อย เป้ยเหมิงฝืนยิ้มแล้วยกมือกุมหน้าผาก เขาจำต้องพาองค์หญิงคนงามที่ไม่เคยสัมผัสโลกภายนอกหนีออกจากวังหลวง วันข้างหน้าจะดีหรือร้ายไม่อาจคาดการได้ องค์หญิงเมื่อไรท่านจึงจะยอมคืนไข่มุกมังกรให้ข้า เขาชำเลืองมองนางแวบหนึ่งอย่างไร้หนทาง รอจนท่านพาข้าเที่ยวเจียงหนานเสร็จแล้วค่อยว่ากัน นางไม่มีทางยอมปล่อยเขาไปง่ายๆแน่ เขาเป็นองครักษ์ฝีมือยอดที่สุดในแผ่นดิน ไม่มีเขานางจะไปเจียงหนานอย่างปลอดภัยได้อย่างไรกัน องค์หญิง ฝ่าบาทต้องส่งกำลังจำนวนมากมาตามจับเราสองคนกลับไป หากตอนนี้ท่านเปลี่ยนใจก็ยังทันอยู่ ล้อเล่นกับชีวิตเป็นเพื่อนนางเขายังพอทน แต่เขากลัวว่าหากออกจากเมืองหลวงไปแล้ว หากรักษาไข่มุกมังกรไว้ไม่ได้ ผลลัพธ์จะยิ่งร้ายแรง ข้าไม่มีทางเปลี่ยนใจ มินโรเชิดหน้าขึ้นพูดเสียงหนักแน่น หากฝ่าบาทต้องการจะจับกุมข้า ข้าหนีไม่เป็นหรืออย่างไร ต่อให้ท้ายที่สุดแล้ว ถึงข้าจะถูกจับกลับไป อย่างน้อยข้าก็ได้ทำในสิ่งที่ต้องการ ได้ใช้ชีวิตอย่างที่หวัง ไม่ต้องเสียใจว่าไม่มีโอกาส แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ท่านไม่ต้องเสียใจ แล้วข้าเล่า นางใช้ไข่มุกมังกรมาลักพาตัวเขามิใช่หรือ ไม่ได้คำนึงถึงหัวจิตหัวใจ หรือความเป็นตายของตัวประกันอย่างเขาเลยสักนิด ข้าต้องหาทางช่วยไม่ให้ท่านตายแน่ หมิ่นเหรายิ้ม รถม้าของวังเจ้าคันหนึ่งแล่นผ่านไป หมิ่นเหราหันหลังไปมองอย่างไม่ตั้งใจ พอเห็นรถม้าค่อยๆจากไปไกล ก็คิดอะไรขึ้นมาได้ ข้าต้องกลับวังอีซินอ๋องสักครั้ง นางหมุนตัวกลับมองหาทิศทางทันที อะไรนะ เขาไม่เข้าใจว่าเหตุใด จู่ๆนางก็คิดจะไปวังอีชินอ๋องขึ้นมา ข้าอยากไปเยี่ยมท่านแม่ เต๋อกงกงบอกว่าฝ่าบาทส่งหมอหลวงไปตรวจชีพจรให้ท่านแม่ทุกวัน แต่ข้าไม่วางใจ ข้าอยากพบนางก่อนแล้วค่อยไป หมิ่นโหรมองถนนหนทางอย่างไร้จุดหมาย ไม่รู้ว่าควรจะไปเส้นไหนดี เป้ยเหมิงมองนางแน่วนิ่ง ดวงตาสุกใสเหมือนไข่มุกดำคู่นั้นมีแววของความวิตกกังวลและขาดที่พึ่ง ทำให้หัวใจเขาสั่นสะท้าน ข้ารู้ว่าวังอีชินอ๋องอยู่ห่างจากที่นี่ไม่ไกลนัก ควรรีบไปรีบมา หากซักช้าก็อาจจะไม่สามารถไปที่ใดได้อีกแล้ว เขารู้ทางอยู่แล้ว ยามนั้นไม่ได้ขบคิดมากความ จึงรีบพานางออกเดินทันที พอเลี้ยวเข้าตรอกหนึ่งก็เห็นจวนอีชินอ๋องตระการตา หมิ่นโหรวิ่งเข้าไปอย่างยินดี ทุบประตูสีแดงที่ปิดสนิทนั้นเบาๆ เปิดประตู ข้าคือองค์หญิงหมิ่นโหร รีบเปิดประตู ประตูข้างด้านขวาของสิงโตหินถูกเปิดออก หัวหน้าขันทีประจำวังโผล่ศีรษะมาเงียบๆ พอเห็นหมิ่นโหรก็มีสีหน้าตื่นตระหนก องค์หญิง องค์หญิงใช่หรือไม่พะยะค่ะ หัวหน้าขันทีมองหมิ่นโหรที่อยู่ในชุดบุรุษอยู่นาน ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ ข้าเอง ฉวนฝู ข้ากลับมาหาท่านแม่แล้ว ให้ข้าเข้าไปเร็ว หมิ่นโหรร้องอย่างดีใจ กระหม่อมไม่กล้าตัดสินใจ องค์หญิง กระหม่อมขอไปทูลท่านอ๋องก่อน ฉวนฝูปิดประตูอย่างขลาดกลัว หมิ่นโหรถูกปิดประตูใส่ถึงกับยืนนิ่งด้วยความงุนงง ดูเหมือนจะมีอะไรไม่ชอบมาพากล เป้ยเหมิงมองรอบกายอย่างความรู้สึกไว หรือว่าในวังจะส่งคนมาที่นี่แล้ว เร็วขนาดนี้เชียวหรือ หมิ่นโหรได้ฟังก็ตระหนกจนไม่รู้จะทำอย่างไรดี มีเสียงฝีเท้าเร็วรี่มาจากด้านในประตู ประตูข้างถูกเปิดออกอีกครั้ง ผู้ที่ออกมาคือหงเสี่ยว พี่ชายคนรองของหมิ่นโหร ซึ่งสืบทอดตำแหน่งอีชินอ๋องแทนบิดา ท่านพี่ มินโรโถมเข้าไปดึงมือหงเสี่ยวไว้อย่างสนิทสนม รีบไปซะ ตอนนี้องครักษ์จากวังหลวงอยู่ที่เรือนใหญ่แล้ว อย่าได้มาแถวนี้อีก รีบไปเถิด หงเสี่ยวมีสีหน้าเคร่งขรึม ผลักนางออกไปโดยแรง เป้ยเหมิงได้ยินว่าองครักษ์จากวังหลวงมาถึง ก็รีบจับมือหมิ่นโหรไว้แล้วลากนางออกไป ท่านพี่ ท่านแม่ หมิ่นโหรร้องอย่างตกใจ ท่านแม่ไม่เป็นไร นางบอกให้เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง อยากทำอะไรก็ทำอย่างนั้นเถิด หงเสี่ยวถอนใจหนักๆมองนางอย่างอาวรณ์ จากนั้นก็ปิดประตูลง มินโหรตาแดงน้ำตาไหลอาบสองแก้ม นางไม่ได้อยากร้องไห้ เพียงแต่มาถึงประตูบ้านแล้วกลับไม่ได้พบมารดา ก็ให้รู้สึกเสียใจอย่างสุดประมาณ ไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ไม่ให้ไหลได้ ข้างเป้ยเหมิงพอเห็นนางร้องไห้ ก็ไม่รู้จะปลอบโยนอย่างไรดี ตอนนี้ท่านแต่งเป็นบุรุษแล้ว ร้องไห้แบบนี้ดูไม่เหมือนบุรุษสักนิด มินโหรได้ฟังก็อดหัวเราะไม่ได้ นายท่านทั้งสอง เรือมาถึงทงโจวแล้ว เชิญพวกท่านออกมาเถิด คนเรือร้องเรียกอยู่ด้านหน้า เป้ยเหมิงกับมินโหรค่อยๆมุดออกมาจากกองถุงบรรจุเครื่องยา จากนั้นจึงถอนใจยาวด้วยความโล่งอก อึดอัดแทบตาย ไข่มุกตะวันออกเม็ดหนึ่งแลกได้กลิ่นยาเหม็นหึ่ง ท่านน่าจะเลือกเรือที่บรรทุกชาจึงจะถูก อย่างน้อยกลิ่นชาก็ดีกว่านี้มาก มินโหรปีนออกมาพลางบ่นกับเป้ยเหมิง ข้าไม่ได้เลือกเรือบรรทุกปลาเค็มก็ดีหนักหนาแล้ว เป้ยเหมิงชำเลืองมองนางแวบหนึ่งอย่างไม่สบอารมณ์นัก ฮึ ปลาเค็มคืออะไรหรือ นางเลิกคิ้วถาม เป้ยเหมิงถอนใจอย่างจนปัญญา องค์หญิงสูงศักดิ์ไม่เพียงไม่รู้ความทุกข์ยากของโลกมนุษย์ แม้แต่คำกระทบเปรียบเปรยอย่างนี้ก็ยังฟังไม่เข้าใจ เราหนีออกมาได้ก็นับว่าต้องขอบคุณฟ้าดินแล้ว ขอให้ท่านจำไว้ให้มั่น ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในวังหลวงแล้ว และข้าก็ไม่คุ้นกับการปรนนิบัติผู้อื่นนัก ทางที่ดีเขาต้องพูดจาแรงๆไว้ก่อน เพื่อไม่ให้นางวางท่าเป็นองค์หญิงขึ้นมา หากเป็นเช่นนั้นเขาก็คงลำบากมิใช่น้อย มินโรจ้องมองเขาด้วยแววตาแปลกประหลาดเนิ่นนาน น้ำตาคลอเบ้า ทำไมท่านถึงมองข้าเช่นนั้น เขาขมวดคิ้ว ปีนขึ้นไปนั่งบนท้องเรือด้านหลังอย่างไม่รีบร้อน ประหลาดนัก ตั้งแต่ออกจากเมืองหลวงมา ท่านก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน นางตามขึ้นมานั่งข้างๆเขา อย่างนั้นหรือ เขาชำเลืองมองนางด้วยหางตา ใช่ ท่านดุกับข้ามากทีเดียว หนำซ้ำยิ่งไม่เกรงใจ ยิ่งทำท่ารำคาญ นางผงกศีรษะอย่างแรง น้ำเสียงเน้นหนัก เป้ยเหมิงมองนางด้วยสายตาเย็นชา ไม่กระมัง เพิ่งออกจากเมืองหลวงเท่านั้นเอง นิสัยองค์หญิงของนางคงไม่กำเริบแล้วกระมัง จะให้เขาคอยเอาอกเอาใจพูดจาน่าฟังให้นางเบิกบาน เขาทำไม่ได้ ท่านวางใจเถิด ข้าไม่ถือสา นางยิ้มอย่างเห็นเป็นบุญคุณ จากนั้นก็ค่อยๆพิงศีรษะกับไหล่เขา ข้าชอบให้ท่านพูดจากับข้าอย่างนี้ รู้สึกว่าใกล้ชิดดี พี่ใหญ่ เสียงเรียกพี่ใหญ่ที่ลากคำท้ายเสียยาวนั้น ทำให้เป้ยเหมิงถอนใจยาวอย่างเย็นชา ขอร้องเถิด อยู่ต่อหน้าคนอื่น ท่านช่วยทำตัวให้เหมือนบุรุษหน่อย อย่าให้คนเข้าใจผิดได้ เขาค่อยๆผลักศีรษะที่ซบอยู่กับไหล่นั้นออกเบาๆ มีอะไรให้เข้าใจผิดกัน ตอนนี้เราไม่ได้เป็นพี่น้องกันหรอกหรือ มินโรยกมือขึ้นพาดไหล่เขา ทำกิริยาเหมือนเป็นพี่น้องที่ใกล้ชิดสนิทสนมกัน เป็นพี่น้องไม่จำเป็นต้องแตะเนื้อต้องตัวกัน เป้ยเหมิงรีบผลักมือนางออกอย่างรวดเร็ว ลุกขึ้นมานั่งห่างจากนางไปอีกช่วงใหญ่ เวลานั้นหมิ่นโหรมองเห็นทัศนียภาพนอกหน้าต่าง จึงส่งเสียงอุทานเบาๆ เกาะอยู่ริมหน้าต่างอย่างลืมตัว งามเหลือเกิน ดวงตาของนางเป็นประกาย นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นทัศนียภาพเช่นนี้ ช่างงามเสียนี่กระไร พระอาทิตย์สีแดงค่อยๆจมลงสู่แม่น้ำกว้าง ทอแสงอาบไล้ผืนน้ำจนกลายเป็นสีแดง วงหน้างามกลายเป็นสีแดงเรื่อ เป้ยเหมิงลืมตัวจ้องมองอยู่ชั่วครู่ใหญ่ จบตอนที่ 10 แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันตอนต่อไป